ใครไม่มาที่นี้ถือว่าพลาด ตลาดปลาชื่อดังใกล้ฟุกุโอกะ Karato Fish Market จังหวัดยามากุจิ สวรรค์ของคนรักปลาสดๆ และซูชิคำโตต้นแค่คำละ
เริ่ม
หนึ่งร้อย เยน สดจนเหมือนเพิ่งขึ้นมาจากทะเลเลยค่ะ และถ้าใครอยากลองชิมปลาปักเป้าต้องลองเลย
ต้อง
เพราะเป็นของขึ้นชื่อที่นี้นะคะ
เพราะ
ตลาดจะเปิดแค่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้น เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง เดินทางก็ง่ายมาก ใช้เวลาชั่วโมงเดียวจากฮากาตะก็จะถึงที่นี้แล้วค่ะ บรรยากาศด้านในเต็มไปด้วยแผงขายซูชิ แต่ละร้านจัดเต็มสุดๆ ปลาหลากหลายชนิดทุกอย่างสดใหม่จนอยากกินให้หมดแผงเลยค่ะอย่างซูชิอุนิหน้าล้นๆแค่คำละ
อย่าง
สามร้อย เยน หรือจะเป็นข้าวหน้าปลาดิบข้าวหน้าอุนิราคาจะอยู่ที่ สองพันสามร้อย เยนปลาปักเป้าหอยนางรมย่างหรือเทมปุระของทอดเลยว่าฟินทุกอย่างเด็ดที่ต้องลองขอแนะนำทาเคโชเลยค่ะ
ซุป บอก และร้าน
เป็นร้านที่คิวยาวที่สุดในตลาดซูชิของเขาสดใหม่เติมของตลอด
เพราะ
แถมเปิดเฉพาะวันเสาร์ถึงอาทิตย์เท่านั้นหลังจากที่เราซื้อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลัง
เราก็จะไปนั่งกินซูชิริมทะเลค่ะ คือไวฟ์ดีเวอร์แนะนำควรมาเช้าๆ
แนะ
แต่ถ้าใครมาช่วงบ่ายสองของในตลาดก็จะเริ่มลดราคาก่อนปิดแผงด้วยค่ะ
สอง
กินเสร็จแล้วแนะนำให้นั่งเรือข้ามฟากไปฝั่งโมจิโกะเที่ยวชมอาคารย้อนยุคสไตล์ยุโรปถ่ายรูปสวยฟินๆก่อนกลับฟุกุโอกะเลยค่ะสำหรับวิธีการเดินทางอำจะใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ
ถ่าย สำ
ใครมาเที่ยวฟุกุโอกะก็อย่าลืมแวะมาที่นี้นะ รับรองว่าอร่อยคุ้มและฟินแน่นอนค่ะ